สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม วันนี้พามาดู ลูกบอนท่านะครับที่ ไหลมากับในช่วงน้ำท่วมนะครับวันที่ 19 พฤศจิกาที่ผ่านนะครับผม นี่ เริ่มออก 3 ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันก่อนนะครับ ว่า ใบเขาจะเป็นยังไงนะครับบอนท่าที่ผมลงคลิปไว้นะครับ ไม่สามารถทานได้นะครับ เพราะว่ามันจะคัน นะครับ นี่นะครับใบแรกนะครับ นี่ผมก็สังเกตทุกวันนะครับ เพราะว่าที่น้ำพัดมาแล้วก็มางอกอยู่ใต้โคนยางที่ผมตัดอยู่นะครับนี่ ลักษณะใบเหลืองๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ ใบที่สองนะครับ นี่ ด่างนะครับผม แล้วก็ใบที่สาม นะครับ เริ่มจะออก3ใบแล้วนะครับ นี่ผมก็ ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ บอนท่า ก็เลยเก็บภาพมาฝากกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับ เจอในสวนต้นไม้แปลกๆนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึงนะครับบอนท่าหรือว่าบอนนานะครับ ไม่สามารถทานได้นะครับผมเพราะว่ามันจะคัน แค่นี้นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ